ได้ยินกิตติศัพท์ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อกัสสปะมุนี
อ๋อครับ
อยู่วัดปิปะปริวนาราม
ครับ
ได้ยินแต่กิตติศัพท์แต่ไม่เคยไป กิตติศัพท์ของท่านก็คือ ท่านลาก ไอ้ตู้รถไฟหนึ่งโบกี้
โอ้
ขึ้นเนินเขาได้
โอ้
ต้องไปคุยกันสักหน่อยหนึ่ง
โอ้
ในหนังสือเขาเขียนเอาไว้ว่า ไปทัศนศึกษาที่อินเดียกัน
ครับ
ก็มีพระก็ไปฆราวาสก็ไปกัน เสร็จแล้วก็ ไปถึงเมืองอะไรก็ไม่รู้มันชื่อภาษาอินเดียจำไม่ได้ รถไฟมันจะต้อง ขึ้นเนิน เนินก็คงสูงพอสมควร เขาก็ปล่อยไว้โบกี้หนึ่ง
อ๋อ
ไม่งั้นไอ้หัวรถจักรมันลากไม่ไหว
อ๋อ
ก็เป็นโบกี้ที่หลวงพ่อกัสสปะ พระผู้ใหญ่แล้วก็ญาติโยมจากกรุงเทพจากเมืองไทยไปกัน
อ๋อ
ก็เขาลากไปตั้งนานไอ้เขาไปตั้งนานแล้วปล่อยทิ้งไว้หนึ่งโบกี้
ครับ
ตายแล้วถ้าเกิดมันไม่มารับแล้วก็ ยุ่งทีเดียวแหละก็หารือกัน
ครับ
บอกว่าเราไม่มีทางเลือก ก็ต้องหาทางรอด
ครับ
ลากตู้โบกี้กันดีกว่า
โอ้โห
ให้ทุกคนลงจากโบกี้รถไฟมา ช่วยกันดัน ไม่ขึ้น
อืม
ทั้งพระทั้งญาติโยมช่วยกันนะไม่ขึ้น ก็เลยออกไอเดียเอางี้เอาพระเถระผู้ใหญ่ก่อนแต่อย่าไปเอ่ยชื่อท่านเลย
ครับ
ตอนนี้อายุท่านสัก90แล้วมั้ง
ครับ
ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นนักเทศน์ ถ้าเอ่ยชื่อก็รู้จักกันทั้งเมืองเลย
ครับ
ในฐานะท่านอาวุโสก็
อืม
นิมนต์ให้ท่าน จะดันจะลากหรือจะทำไงก็ได้ให้โบกี้รถไฟขึ้นไปบนเนิน
โอ้โห
ท่านบอกท่านไม่มีความรู้เรื่องนี้
โอ้โห
มีแต่ด่ามีแต่เทศนาคน อะไรต่างๆเหล่านั้น ให้ ทำความละชั่วทำดี ไม่เป็น งั้นถัดมาอีกองค์ องค์นี้ชื่อดังก็อย่าไปรู้จักชื่อท่านเลย
ครับ
เป็นพระกรรมฐานเหมือนกันเอ้า อาวุโสมากกว่านี่ ท่านก็ ไป อยู่ท้ายโบกี้นะ ไปหลับตาพนมมือในหนังสือเขียนไว้อย่างนั้น
ครับ
พนมมือหลับตา แล้วให้สัญญาณญาติโยมทุกคนช่วยกันดัน
อ๋อ
พระเพอะดัน ไม่ขึ้น
อ๋อ
สององค์พรรษาแก่กว่าแล้วทีนี้หลวงพ่อกัสสปะท่านบวชตอนอายุเยอะแล้วพรรษาท่านก็น้อยกว่า
อ๋อ ครับ
แต่เคยเป็นข้าราชการผู้ใหญ่คนหนึ่ง ก็ถึงท่าน ท่านบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวท่านจะยืนข้างหน้าโบกี้
โอ้
ถือไม้เท้า แล้วก็พอท่านให้สัญญาณแล้วก็ ให้จับ ไม้เท้าท่านแล้วจับมือกัน
โอ้
แล้วก็ จับโบกี้รถเดี๋ยวท่านจะลากไปโดยท่านนำ
โอ้
องค์ที่สองดันข้างหลังนึกออกใช่ไหม
ครับครับ
แล้วไม่ขึ้นอย่างนี้ท่านนำเดินลากคือจับไม้เท้างี้ไง
โอ้ อืม
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม ลากกันไปนี่
ครับ
อย่างเงี้ย เดินขึ้นไปเลย
โอ้
ท่านเดินก้าว
โอ้
ไปเรื่อยเลย ลากกันไปเลยกระทั่งถึงบนเนินกระทั่งไปต่อกับไอ้รถไฟคันนั้นน่ะ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โห เราก็อยากเจอสิเพิ่งบวชใหม่ๆอย่างนี้อยากเจอไหม
อยากครับ
และยังไม่พอกิตติศัพท์ของท่าน นั่งเข้าสมาธิ7 วัน 7 คืน
โอ้
นั่งอยู่กับที่นะไม่ได้ นั่งวันลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำหรือฉันอะไรเสร็จก็ไปนั่งต่อไม่ใช่นะนั่งรวด
โอ้
อย่างนี้อยากเจอไหม
อยากเจอ
ใครก็อยากเจอ หลวงพ่อกบวชได้ไม่กี่พรรษาแล้วก็อยากไปเจอ ก็ในนั่งเขียนว่าท่านอยู่วัดปิปะปริวนาราม จังหวัดระยองนี่แม่ที่มามันเป็นอย่างนี้ ไม่เคยไปเลย จังหวัดระยองแค่ไปผ่านไปได้ไปจันทบุรีเนี่ย
ครับ
ผ่าน ไม่ได้แวะแต่พอมีเรื่องราวของหลวงพ่อกัสสปะ ก็เลยต้องแวะ ก็ไปจังหวัดระยอง แล้วดูเหมือนมาทราบทีหลังนะว่า ท่านบอกกับโยม ที่นั่งข้างๆบอก เตรียมอาสนะไว้
โอ้
เดี๋ยวท่านธรรมชโยจะมานั่งตรงนี้
โอ้ โอ
อย่างนี้น่าไปพบไหม
้ น่าครับ
อันนี้มาทราบข่าวทีหลังนะ
ครับ
ไม่ทราบก่อน
โอ้
แม่เราอยู่งี้ท่านรู้จักเรางี้
โอ้
ดีสิ
ครับ
ไปก็ ไม่รู้จะไปทางไหน
ครับ
ก็ไปถามเขาสิ นั่งรถไปก็ ไอ้คนก็ขับพาไป จอดรถถาม วัดปิปริวนารามเนี่ยหลวงพ่อกัสสปะไปทางไหน เขาก็ชี้มือ
อืม
ไปทางโน้น ไกลไหมล่ะ ไปเรื่อยเรื่อย นี่ก็ทำเสียงงี้นะ
ครับ
อ่ะไปเรื่อยๆเอ๊ะก็ไม่ถึงสักที เรื่อยๆไปตั้งครึ่งชั่วโมงเลย ถามก็ดีกว่า
ครับ
ทางมันอยู่ที่ปากเนี่ย ก็ถึงเงินที่สอง อ้าววัดหลวงพ่อกัสสปะไปทางไหนเขาชี้มือ ไกลไหม ไปเรื่อยเรื่อย สองเรื่อยเรื่อยก็ไปแล้วนะ
สองเลย
นี่ไม่ถึงสักทีฮะ เลี้ยวไปอีกทีหนึ่งเจอ สวนทางมาจอดรถอีก ก็ถามอีก วัดหลวงพ่อกัสสปะไปทางไหน แล้วก็ตอบว่าไงรู้ไหม
ไปเรื่อยเรื่อย
เก่งจริงๆเลย ไปเรื่อยๆฮะ โอ้ก็เลยนึกในใจถ้าไปเรื่อยๆคราวหน้ามาเจอกลับวัดดีกว่า ฮะนี่เห็นไหม
ครับ
ไปเรื่อยๆเห็นไหม ก็เลยไปเจอคนที่สี่
ครับ
คนนี้ก็เลยนึกในใจถ้าไปเรื่อยๆกลับดีกว่าอย่างนี้คือไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปลองดูก็แล้วกันนะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คนที่สี่ ไหนวัดหลวงพ่อกัสสปะอยู่ที่ไหนจ๊ะถามดู นู่น ก็นึกจะไปเรื่อยๆเปล่า เขาตอบว่า ไปจนติด
อ๋อ
คือไปจนติดนะติดทางก็คือทางตันนั่นแหละ ไปจนติด
โอ้
โอ้โห เรื่อยเรื่อยมาก สามเรื่อยเรื่อยก็ไปแล้วตั้ง นานทีเดียวแล้วไปเจออันสุดท้ายไปจนติด
ไปจนติด
แล้วมันก็ไปติดจริงติดภูเขาพอดีเจอ
อ๋อ
อ๋ออยู่ตรงนั้นเอง อยู่ที่ภูเขาลูกนี้โอ้ นี่เป็นความน่ารักของชาวระยองที่ประทับใจไม่มีวันลืมเลือนเลย ที่คิดถึงแกงไก่ใส่มะเขือเม็ดแกงเป็ดใส่มะเขือยาวเนี่ยกลับไปเรื่อยๆกลับไปจนติดเนี่ย อ้าวเมื่อไหร่จะได้ ไปเยี่ยมป้าผุผากับ ลูกพระราชนักเรียนอนุบาลฝันในฝันที่ระยองบ้างนะเนี่ย ไปวันไหนดี
ซัมเดย์
แต่ก็ยังไม่รู้จักเลยนะว่าไอ้แกงเป็ดกับแกงไก่มันเป็นยังไงเนี่ย ทำไมจะรู้จักดีนะ ฝากถามชาวระยอง
กระ
ดูสิว่าจะใส่แกงมะเขือเม็ดเริ่มมะเขือยาว โดนหลอกเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็ได้ไปเจอ หลวงพ่อกัสสปะท่านเตรียมอาสนะไว้แล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ได้คุยอะไรกันเยอะแยะ แต่วันนี้คงไม่เล่าละ เพราะเรามีเรื่องจะเล่าอีกเยอะ
อ๋อครับ
มีอีกเยอะไง
ครับ
โอ้ยรับรองสนุกเพราะไปถามท่านว่าท่านลากรถไฟอย่างไร
อ๋อ
แล้วนั่งอย่างไรได้7 วัน
โอ้
เนี่ยแล้วก็ท่านก็บอกมา ต้องวันหลังแล้วแหละมัน
อ๋อ
ไม่ทันมันมีเป็นปึ้งเลยอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ เอาไว้วันหลัง
ครับ
วันหน้าวันหน้า
ครับ